ตามนโยบายกองทัพบก ให้พิจารณาช่วยเหลือกำลังพลทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีเหตุความจำเป็นสองประการ อันได้แก่ หนึ่ง จุดผู้ที่มีบิดา มารดา ซึ่งไร้ความสามารถ พิการทุพพลภาพ หรือชราจนหาเลี้ยงชีพไม่ได้ สอง ผู้ที่มีบุตร อายุไม่เกินหนึ่งปี นับตั้งแต่เข้าประจำการ หน่วยฝึกทหารใหม่ที่สามกรมบินได้ดำเนินการจัดซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน และเสริมสร้างร่างกายให้แก่บิดา มารดา บุตรของทหารใหม่ที่เข้าเกณฑ์ตามที่กองทัพบกกำหนด
กล่าวคำปฏิญาณตน